ดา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  ดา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  ฮะอะไรเนี่ย อืมโอเค ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยไม่เอานะ โอ้พอกันทีไม่เอาแล้ว
ซูซี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
วันนี้ไม่ใช่วันของฉันเลยฉันจะไม่ออกไปไหนฉันจะอยู่ที่นี่แล้วก็ดูทีวี
เออดูไม่ได้นะสิเพื่อนบ้านเราที่ชั้นบนกำลังปรับปรุงบ้านของเขาและเขาก็บังเอิญตัดสายเคเบิลของเราไปฉันโทรหาช่างให้แล้วนะ
ช่างเป็นวันที่เลวร้ายอะไรขนาดนี้โอ้ย
ใจเย็นสิซูอย่าหงุดหงิดไปเลยเธอดูเครียดเครียดนะ ฉันรู้แล้วว่าจะช่วยเธอยังไงงานประดิษฐ์ยูนิคอร์นใหม่ไง
ไงทุกคนวันนี้เราจะมาทำป๊อปอิทสีสันสดใสที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายหลังเผชิญวันอันยากลำบากสุดๆมาได้นะ
แล้วก็จะมีหน้าตาเหมือนยูนิคอร์นด้วย
พูดให้ตรงกว่านั้นก็คือแค่หัวหน้า
แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่มียูนิคอร์นตัวไหนโดนทำร้ายตอนทำวิดีโอนี้แน่
สำหรับงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ฉันจะใช้เวทมนต์สายรุ้งแบบนี้เอ่มเกิดอะไรขึ้นน่ะ
สูหลบไปงานนี้เป็นงานของผู้เชี่ยวชาญด้านยูนิคอร์นตัวจริงนะ
ว้าวแซมมี่สุดยอด เธอทำแบบนั้นได้ไงอะ
สูส่วนเขาเป็นแหล่งพลังงานเวทมนต์หลักเลยนะถ้าไม่มีเขาเธอก็ทำอะไรไม่ได้
เข้าใจแล้วกลับมาที่งานประดิษฐ์ของเรากันเถอะเราจะใช้ชิ้นนี้ที่หลังนะคะทุกคนฉันประทับใจความรู้เกี่ยวกับยูนิคอร์นของแซมจริงๆถ้าพวกคุณก็รู้สึกเหมือนกันกดไลค์ให้เขาด้วยนะดูดีๆนะว่าชิ้นที่มีสีตรงนี้ใหญ่กว่าเล็กน้อยเราต้องใช้ชิ้นนี้เพื่อให้ขอบเรียบนะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาติดกาวเข้าด้วยกันแล้ว
ใช่ถูกต้องแซมมี่อย่าพยายามพลาดจุดไหนเพื่อที่มันจะได้ติดแน่นหนานะ
ทุกคนระวังเวลาใช้ปืนกาวมากๆด้วยอาจถูกลวกได้ง่ายๆเลย
แซมเธอรู้คำตอบของคำถามที่คนถามกันมากในยุคนี้ไหม ป๊อปอิทและ ซิมเปิล ดิมเปิล แตกต่างกันตรงไหน
สูอย่าคิดจะหลอกฉันให้ยากเลยคำตอบมันง่ายมาก ป๊อปอิทมี bubble มากกว่าและทุกอันก็มีขนาดเท่ากัน
โอ้จริงด้วยถ้าอย่างนั้นช่วยเอากระดาษโฟมสีขาวมาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อันนี้เหรอ
ใช่จ้าขอบใจนะ ทุกคนระวังเวลาใช้เครื่องหนีบผมนะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณในขั้นตอนนี้ด้วยล่ะ
ให้ฉันทายนะซู
เอาเลยแซมมี่
เราจะวางกระดาษโฟมบนอะไรสักอย่างที่มีทรงกลมแล้วใช้แผ่นกาวแปะเพื่อกดลงไปให้เข้ารูปอีกหน่อย
ถูกต้อง แซมมี่เธอเดาถูกเลยมาดู bubble นี่สิ
ลองสิซู
<laughs> Perfect แต่สำหรับงานชิ้นนี้เรายังต้องใช้มากกว่านี้มาใช้เวทมนต์ยูนิคอร์นกันเถอะ ฮูออกมาใช้ได้เลยนี่นา อย่างที่พวกคุณเห็นกันเราใส่บับเบิ้ลทั้งหมดเข้าไปข้างในแล้วเพราะเดี๋ยวจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งตอนนี้เราจะทำตัวคั่นพิเศษด้วยแถบสีพวกนี้นะ เอาล่ะ แบบนี้ และตอนนี้ก็ใส่เข้าไป
ซูฉันกำลังสงสัยเมื่อหลายปีก่อนยังไม่มีป๊อปอิทใช่ไหมอ่ะ งั้นก็แปลว่าไม่มีวิธีคลายเครียดเลยเหรอ ไม่อยากเชื่อเลย
ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะแซมมี่แม่ฉันบอกว่าเธอชอบกดแผ่นกันกระแทกอย่างที่เคยทำมาหลายปีแล้วอยู่เลย
เออที่จริงแบบนี้ก็เหมือนกันเลยนี่นะ
<laughs> ฉันเห็นว่าเธอเริ่มทำการทดลองเปรียบเทียบแล้วเราจะติดกาวอันนี้ไว้ตรงนี้นะ
การทดลองอยู่นอกเหนือการควบคุมแล้วลองดูสิโซมันสนุกมากนะ
<laughs> ใช่มันเยี่ยมมากเลยแซมมี่แต่ห่อกันกระแทกนี้ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะมันเอากลับมาใช้ซ้ำไม่ได้ไง
และก็ทำจากพลาสติกซึ่งทำให้อะไรอะไรยิ่งแย่ลงอีก เราต้องดูแลรักษาโลกของเราเพราะเรามีโลกแห่งนี้ที่เดียว
ใช่ถูกต้องเลยแซมมี่แต่เรามาทำงานประดิษฐ์ของเราต่อกันเถอะ
หนึ่งคำถามก่อนเราทำต่อหมวกนี้เข้ากับฉันไหม
อืมมันดูคุ้นหน่อยๆนะ
หรือว่าฉันควรเลือกใบนี้ดี
ดูเหมือนเธออยากบอกอะไรบางอย่างกับฉันนะ
ฉันอยากอวดคอลเลกชันหมวกของฉันกับเธอปิดตาสิ
โอเคจ้า ว้าวแซมมี่นี่แหละที่เราต้องใช้ในส่วนที่สองของงานประดิษฐ์ของเราพอเป็นเรื่องยูนิคอร์นเธอทำได้ยอดเยี่ยมเสมอเลย
แต่เหตุผลก็เรียบง่ายมากเพราะฉันรักพวกเขาไง
พวกคุณยังจำชิ้นโฟมกระดาษนี้ของเราได้ไหมตอนนี้ได้เวลานำมาใช้กันแล้วนะมาเริ่มกันเลย
พวกคุณเคยดูงานประดิษฐ์เกี่ยวกับยูนิคอร์นที่เราเคยทำกันหรือเปล่าหมายความว่าไงไม่เคยดูหรอ เราเคยทำโมเดลกระดาษสามมิติ และเครื่องเขียนยูนิคอร์นน่ารักน่ารักทำแม้กระทั่งเค้กด้วย
ฉันแนะนำอย่างมากว่าพวกคุณควรไปดูวิดีโอพวกนั้นนะ
ซูเรามาเร่งความเร็วกันหน่อยได้ไหมนะ
ได้สิฉันเองก็รอเห็นผลลัพธ์ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเอาละนะเริ่มกันเลย เรียบร้อย คราวนี้คิดว่าไงบ้างจ๊ะ
ออกมาสุดยอดไปเลยซู
เห็นด้วยสุดๆ
ตอนนี้เรามีป๊อปอิทครบหมดแล้วสีขาวและหลายสีเยี่ยมไปเลยใช่ไหมทุกคน ว้าว
แซมมี่เธอยังทำไม่เรียบร้อยเลยป๊อปอิทของเราจะมีสองด้านนะ
ดีกว่าเดิมไปอีก
เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เธอสงสัยความยอดเยี่ยมของฉันงั้นเหรอก็ต้องได้นะสิฉันจะแสดงให้เธอเห็นเอง
โอ้ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าเขาจะทำสุดฝีมือเพื่อพิสูจน์ว่าฉันผิด <laughs> ระหว่างนี้เราจะติดกาวทุกด้านเข้าด้วยกันนะ อือหือ
ซูซี่เสร็จหมดแล้วฮะ
ดูจากความเร็วของเธอแล้วเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดแท้เลยขอถอนคำพูดเธอทำได้ทุกอย่างจริงๆ <laughs> ได้แล้ว
ฉันบอกเธอแล้วดูและเรียนรู้ไว้ซะนะ
ว้าว ทั้งหมดนี้เข้ากันอย่างยอดเยี่ยมเป็นสีรุ้งพอดีเลยเธอเจ๋งที่สุดเลยแซมมี่
ว่าแต่นะฉันคิดว่าเราควรปิดส่วนขอบไว้เพื่อที่งานของเราจะได้เรียบร้อยและดูดี
เป็นไอเดียที่สุดยอดเลยจ้ะแซมมี่ มาติดกาวแถบนี้แบบนี้กัน ทุกคนระวังอย่าติดตัวเองไปด้วยนะ <laughs> เรียบร้อย กดลงตรงด้านนี้ดีๆนะ พอดีเป๊ะเลย เอาล่ะ ที่เหลือก็คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดแล้ว
การตกแต่ง
ใช่ถูกต้องเลยแซมมี่
ลาลาลาเวทมนต์สายรุ้ง
แซมมี่ แล้วเธอเอาเขายูนิคอร์นของเธอไว้ไหนหรอ
เธอหมายถึงอันนี้เหรอ
<laughs> ใช่แล้วจ้า
แต่เวทมนต์ของยูนิคอร์นถ้าไม่มีเขาแล้วฉันจะใช้เวทมนต์ได้ยังไงอะ
เอานะ เธอก็มีพลังของเมือกอยู่แล้วนี่ จำไม่ได้แล้วหรอ
โอเคก็ได้ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้งานประดิษฐ์สุดเจ๋ง
อืม คิดว่าไงบ้างแซมมี่
อืมฉันก็ไม่ใช่จะเชี่ยวชาญเรื่องขนาดอะไรหรอกนะแต่เธอไม่คิดว่ามันออกจะเล็กเกินไปหรอ
นั่นสิแซมมี่เธอพูดถูก หมายความว่าเราต้องทำอันใหม่ที่พอดีสินะ และตอนนี้เราก็จะทำอันใหม่ด้วยดินพอลิเมอร์กัน
เย้งั้นฉันก็จะได้เขาของฉันกลับมา
อันดับแรกเราต้องนวดดินพอลิเมอร์ให้ดีๆ แบบนี้
จากนั้นก็แบ่งให้เป็นสองส่วนเท่าๆกัน
<laughs> ถ่ายได้ดี ลุยกันเลย ตอนนี้เราก็ต้องม้วนให้เป็นชิ้นแบบนี้ เพื่อที่ส่วนปลายด้านหนึ่งจะได้หนากว่าอีกด้าน
สู้เราโชคดีมากจริงๆฉันได้พลังยูนิคอร์นกลับมาแล้วดูนะ
ว้าว ทำได้เยี่ยมเลย เธอยังประกอบทั้งหมดให้ด้วย ตอนนี้ก็ได้เวลามาบิดเป็นเกลียวแล้ว
ปิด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 เข้าไปให้มันหลุดโลก
<laughs> ฉันดีใจนะที่เธออารมณ์ดี ฉันเห็นพลังงานเพียบเลย
ใช่แล้วก็เรามาถึงเส้นชัยกันแล้วนี่
<laughs> อีกเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นป๊อปอิทสุดมหัศจรรย์นี้แล้ว
ตอนนี้เธอก็ตื่นเต้นแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่สิ และไม้แท่งนี้ก็จะเสียบตรงนี้นะ โอเค ฉันชอบรูปทรงมากจริงๆ แต่ทำไมเราถึงไม่ทำให้มันดูสดใสกว่านี้ล่ะ จริงไหม
ฉันเป็นคนแนะนำรูปแบบอย่างที่เธอเลือกเอง
ไม่มีใครปฏิเสธได้จริงๆว่าเขาสีทองนั้นดูดีกว่ามาก <laughs>
นั่นก็คืองานของผู้เชี่ยวชาญตัวจริงไงให้ฉันช่วยเธอนะเซอร์เอาล่ะเธอชอบไหม
ว้าว สุดยอดมากเลย
ฉันดีใจที่เธอชอบนะ แล้วฉันก็หวังว่าจะไม่มีความสงสัยในทักษะของฉันอีกแล้วนะซู
แต่บนหน้าของเธอมี glitter ติดอยู่แน่
<laughs> ก็นี่เป็นความยากลำบากในอาชีพไงจริงไหม
โอเค มาลองกันเลย ติดไว้ด้านบนแบบนี้ สมบูรณ์แบบ
ว้าวซูทั้งยอดเยี่ยมและน่ามองสุดๆเลยจะมีอะไรน่ารักยิ่งกว่ายูนิคอร์นของเราอีกล่ะว่างั้นไหม
ป๊อปป๊อปป๊อปใช่เลย เย้
นี่ซูเธอเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลย ไม่เครียดสักนิดเลย
และการออกแบบอันแสนอัศจรรย์นี้ก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในเทพนิยายด้วยใช่ไหม
แน่นอนที่สุด
เออเธอเล่นเสร็จหรือยังอ่ะ ฉันก็อยากลองบ้าง
ได้เลยแซมมี่ มาสิ
อ่ะ
แล้วเธอคิดว่าไงบ้าง
ฉันว่าใครๆก็มีวันที่แย่ได้ แต่ของเล่นนี้เป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมในการทำให้รู้สึกดีขึ้นจริงๆ
กดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโองานประดิษฐ์ของเพื่อผ่อนคลายเยี่ยมๆของเรานะ
และกดไลค์ให้เราเยอะๆด้วยนะ บ๊ายบาย